สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีแฟนเพจ และเพื่อนๆ ทุกคน พามาเลาะป่า หนีร้อน มาเล่นนำป่า ฟังเสียงนกเสียงกา เลาะโคก ธรรมชาติ แต่งแต้ม มีป่า ที่น่าอยู่ บ่มีจุดหมายหยังเด้นี่ บ่ได้มาหาเห็ด ตั้งใจมาเล่นซื่อๆ มาย่างเลาะซื่อๆ นี่ หมากอิหยัง ก็ดีจั่งซี้เนาะ มาโคก มืดแต่แนวเห็นแนวเบิ่ง หมากอิหยัง ยังสงสัยอยู่ หมากมวยบ่ เครือมวยบ่ ตืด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  ต้นไม้ ต้นไม้ที่สูงใหญ่ ธรรมชาติ เสียงนก ป่าไม้ อ๋อ ก็ร่มรื่นดี มาจั่งซี้มันก็บ่เครียดบ่ซีเรียสเด้พี่น้อง บ่เครียดบ่ซีเรียส ต้นไม้ มีแต่ต้นใหญ่ๆ ข้อเสียของมัน การเดินป่า การเดินเลาะโคกก็คือ ยุงครับ ระวังพวกยุง พวกสิงสาราสัตว์ พวกสัตว์มีพิษ ก็คือเฮาก็ระวังเอา ระวังตัวเจ้าของ ใส่รองเท้าบูทสักหน่อยก็น่าจะดีครับ ยุงจะสิกัด ทายากันยุงจักหน่อยก็ดี เดินป่าก็ควรจะมีอาวุธติดกาย เช่นมีด พร้า หลาเหล็ก ถือมานำ ก็จะดีจังหนึ่งนี่ครับ ผมอ่อนซ้อนต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่แฮง ต้นบักใหญ่เลย ต้นบักใหญ่ ส่วนสิใหญ่ส่ำนี้ก็น่าจะอายุหลายแล้วเนาะครับเนาะ พุ้นนะ ต้นบักใหญ่ ร่มรื่นดี เป็นที่อยู่อาศัยของพวกนกพวกหนู มีฮอดต้นงิ้วผา แม่นบ่ มันต้นงิ้วผาบ่แม่น มีหนาม บ้านผมเอิ้นต้นงิ้วผาแล้วจั่งซี้ เพราะว่ามันต้นน้อย มันอยู่นำมันป่า ต้นมันถี่เนาะ มันก็เลยแย่งอากาศ แย่งนั่นก็ มันก็เลยต้นสูง เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคนพะนะ ธรรมชาติ บ่ได้มาหาเห็ดเนี่ยคือจังบอกกันละมาหาย่างเลาะตั้งมาเลาะซื่อๆนี่หนีฮ้อน จากบ้านมา เลาะหาย่างเล่น น้ำโคก เย็นหูเย็นตาไป ดอกเข็มป่า คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วค่อยเจอกันใหม่